องเที่ยว
อะไรกับมาเลยข้าวส่งท้ายเรื่องกีฬากันบ้างอบจ.กระบี่แถลงข่าวจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลอบจ.กระบี่คัพนะครับต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 19 แล้วหวังพัฒนากีฬาฟุตบอลของจังหวัดครูระดับภูมิภาคและประเทศพร้อมชิงรางวัลแล้วพัฒนาท้องถิ่นเนี่ย5 ล้านบาทครับเอามาวางเดิมพันกันเลยทีเดียว
อืม อ่ะ
โดยที่ห้องประชุมพระนางนะครับจันทรามองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกอบจ.กระบี่พร้อมด้วยนายอานิกที่ช่วยเลขานุการนายกสมาคม กีฬาแห่งจังหวัดกระบี่นะครับนายวิกรมพันเล่งรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกีฬา แห่งชาติ
กีฬาแห่งชาติค่ะ
ประจำวิทยาลัยเขตวิทยาเขตนะครับกระบี่รวมกันแถลงการแข่งขันฟุตบอลอบจ.กระบี่คัพต้านภัยยาเสพติดจัดขึ้นครั้งที่ 19แล้ว
อืม
ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 กุมภาพันธ์ถึง 6 มีนาคมนะครับมีการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันโดยมีทั้งหมดรอบนี้ทั้ง42ทีมนะจาก8อำเภอเข้าร่วมแข่งขันครับ
อืมค่ะ ค่ะทางด้านนายสมศักดิ์กิติธรกุลนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ก็ได้บอกว่าการแข่งขันครั้งนี้ค่ะเป็นการแข่งขันที่จัดมาต่อเนื่องประจำทุกปีนะคะเพื่อพัฒนาและก็ปลูกฝังเยาวชนและประชาชนให้เล่นกีฬาใช้กีฬาเป็นสื่อกลางในการต่อต้านยาเสพติดค่ะรวมไปถึงการยกระดับและก็พัฒนากีฬาฟุตบอลของจังหวัดสู่ระดับภูมิภาคและก็ระดับประเทศพร้อมชิงเงินสนับสนุนโครงการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาหรือโครงการพัฒนาท้องถิ่นและก็รางวัลเงินสดรวมถึง5ล้านบาทเลยค่ะ
ครับทางด้านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับประจำวิทยาเขตกระบี่เนี่ยแกก็บอกว่าความพร้อมของสถานที่แข่งขันเนี่ยพร้อมและพอมีถึงสนามนะ
อืมค่ะ
มีสนามกีฬากลางจังหวัดมีสนามกีฬาอบจ.มีสนามกีฬาอบต.ปะกาไซ ซึ่งมีการปรับปรุงนะครับพร้อมใช้งานเปลี่ยนอุปกรณ์กีฬารวมถึงที่พักนักกีฬาเพื่อการแข่งขันที่มีประสิทธิภาพทางด้านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกระบี่แกก็บอกว่าการแข่งขันฟุตบอลอบจ.กระบี่คัพต้านภัยยาเสพติดเนี่ยไม่ได้เป็นแค่การออกกำลังกายนะ
อืม ค่ะ
เพียงอย่างเดียวแต่ยังสามารถพัฒนาสู่ฟุตบอลอาชีพนะครับนะได้ในอนาคตด้วยนะครับ
อ่า